กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยมาอยู่กับช่องตะวันกันอีกแล้วนะครับ ที่ผมไม่ ใช้โปรเพราะว่า มันจะพังแล้วอ่ะรุ่นเนี้ย รุ่น ไอโฟน อ่ะมันจะพังแล้วใช้มาหลายปีแล้ว เพิ่งถ่ายไง ใช้ลิงก์โปรของต้นน้ำไม่ได้นะก็เลยต้องใช้อันเก่าไปก่อน เสียงดังเกิน วินสเตทไม่เอา วินสเตทยาก ถ้าเกิดโทรศัพท์ มันใช้โปรได้อ่ะใช้ไปนานแล้วอ่า โทรศัพท์เซ็งเลย เอาด่านง่ายๆไปก่อน ต้องการดูข้างล่างสิ ต้นน้ำไม่ใช่เหรอเออลิง ไม่แค่ไม่กี่ตัวเอง อยาก เงินมันก็ ยังไม่ได้อัปเกรดไง แมวทั้งหมด โอ้โห easy น้ำปลา มี stickman ด้วย ไม่ได้แอมหรอก <laughs> Easy ผมจะเล่นด่านนี้หลายๆรอบ เงินจะได้เยอะเอาด่านเดิมนี่แหละ ง่ายดี อืม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บาย อย่าความจำเต็มไง